เขาสบายดีเขาสบายดีสบายดีผี
เรือ
สกาเวอร์มีอี เอ๊ะมีผีมา ฉันกันด้วยผีมาผีมาบอกว่าน้ำ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ วันน้ำเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ คุณอยากกินนี่ผักโซผักชีผักชี กันนี่พันชีผักชี สวัสดีครับคนกันด้วยครับผักชีหยิบเก็บผักชี สวัสดีครับกันด้วยครับว่า ถูกต้อง ว่าแข็ง โอ้ยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพักกันด้วยครับ เล่นเกมภาคเกมกับวันที่โฟ
อันนี้ ฟองจะบอกคือนอนปานนี้ว่าติฟอง ฟอง ไปหา
ว่าแพง สวัสดีครับทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยครับ แล้วแกง แกง แกง พี่มาพี่มาพี่มาว่าแทงมา
เอวมาเอวมา มาที่
ไอ้โซ่
ฟองเอาน้ำดื่มตุ๊กมาให้แม่กินได้ไหม
สวัสดีครับ
เอาน้ำดื่มตุ๊กมาให้แม่กินได้ไหมตุ๊กนึงขอบใจ
ว่ากันว่ากัน
ฟอง
สวัสดีครับ
ไปเอาน้ำให้แม่กินได้ไหม
ว้าว ครับว่าคือผมครับคือเป็นพักคือ
อ่าขอบใจ
เอาขับให้นะก่อนนะ